แทนแทนแทนวันนี้เราอยู่กับช็อกโกแลตค่ะ อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ นี่คือของฝากจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะคะ แวบๆให้ดูด้านหน้าแวบๆนะคะ มันก็จะมีชื่อยี่ห้อเนาะ แล้วก็จะแวบๆ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆว้าว เดี๋ยวเทลงมาดูก่อนนะคะ อ๋อ มันเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะ แพคเกจจิ้งก็จะเป็นสีสี หลากสีอย่างนี้นะคะ มีอันที่หลุดออกมาแล้วด้วย เราจะมาชิมว่าเป็นอย่างไร คล้ายๆยี่ห้อหนึ่งที่มีขายในบ้านเรา แต่อันนั้นถั่วจะเยอะ อันนี้มันจะเป็นแบบ หวานมัน มันก็คือช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันก็จะเป็น ของโปรดสำหรับเด็กๆนะคะ แต่สำหรับนิชาแล้ว ก็ไม่ปกติก็ไม่ค่อยซื้อกินนะคะ ช็อกโกแลตเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่า ใครจะกินก็ไปเอาในตู้เย็นนะ มันจะมีเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบมาที่บ้านนะ อันนั้นน่าจะชอบ น่าจะเป็นที่โปรดปรานนะคะ เนี่ย เนื่องจากการเดินทางก็หลุดออกมาอีกหนึ่งชิ้น ชิมอีกหนึ่งชิ้น อันนี้คือหลุดเนี่ยค่ะ เขาหลุดออกมาแล้วนะคะ ด้านในมีแบบ คล้ายๆเวเฟอร์ ยี่ห้อในเมืองไทยเรา แพ็กเกจสีแดงๆคล้ายๆ แต่อันนี้ช็อกโกแลตจะเยอะกว่า เขาห่อมาแบบนี้ มีสามสี มีหลายสี เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวช็อกโกแลต จากญี่ปุ่นนะคะ ติดฟันค่ะเพื่อนๆ ติดฟัน ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ